ศีกุม นะท่านใดลัคนาราศีกุมบ้างพิมพ์ขึ้นมาให้ พี่หมิงหน่อยนะคะพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยนะลัคนาราศีกุมนะ นะ เสียงชัดเจนอยู่ไหมครับเสียงชัดเจนอยู่ไหมไหนใครเสียงชัดเจนอยู่ไหมครับช่วย feedback กลับมาให้หน่อยเสียงชัดเจนไหมมีคุณอะไรเนี่ยคุณเชอรี่เหรอ โกมลศรีเขาบอกไม่มีเสียง อันนี้เขาชัดเจน เอาชัดเจนเสียงเพราะมากครับอีกอ้าว เสียงนี่ขนาดจะไม่ได้ร้องเพลงนะเนี่ยโอ้โหชัดเจน เชอรี่จ๋า โทรศัพท์เชอรี่อ่ะไปดูให้ดีนะมีปัญหาแน่นอนเลยเนี่ยเขาชัดเจนกันหมดนะคะ ทุกช่องทางเนี่ยเขาชัดเจนกันหมดนะมีของเชอรี่คนเดียวที่ไม่มีเสียงนะคะชัดแล้วเหรอคะคุณเชอรี่แหม ต้องให้แซว ชัดแล้วเหรอ <laughs> นะ สวัสดีซอฝนนะคะ ซอฝนส่งของขวัญมาให้เยอะเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถัดจากลัคนาราศีมีนก็มาถึงชาวลัคนาราศีกุม นะลัคนาราศีกุมนะ ท่านใดลัคนาราศีกุมบ้างพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยที่ จะบอกหน่อย จะบอกว่าหน่อยเถอะกับหน่อยสิก็มาเป็นหน่อยที่ นะฮะเอามาผสมกันพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยสินะชาวลัคนาราศีกุมนะ นะครับ ลัคนาราศีกุม ดาวพุธที่จะย้ายในวันที่27มีนาคมนั้น27กุมภาพันธ์นั้น เป็นการย้ายออกจากกุมไปอยู่มีน เท่ากับว่าไปอยู่ในเรือนการเงินนะฮะของชาว กุมแล้วก็ไปอยู่กับศุกร์อยู่กับราหู3ดวงเลยในเรือนการเงิน ของชาวลัคนาราศีกุมนะครับ คุณนะครับจะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม หรือยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของโลกโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก นะครับเป็นช่วงจังหวะที่คุณเองนั้นกำลังตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ให้มันสำฤทธิ์ผล ดาวพุธที่ไปอยู่กับดาวศุกร์คู่ธาตุน้ำในเรือนนำหน้าเนี่ยบางทีมันหมายถึงการศึกษาเล่าเรียน เรื่องเอกสารนะครับในยุคปัจจุบันก็จะหมายถึงโซเชียลมีเดียก็ได้ ทำให้เราจะต้องทุ่มเท ให้กับเรื่องแบบนี้เยอะมากๆในช่วงหลังจากวันที่ 27 กุมภาพันธ์ไปแล้ว นะครับนี่คือจะบอกว่าเป็นข้อดีต้องเป็นข้อดีสินะเป็นข้อดีเป็นข้อดีนะครับ นะ คือจะต้องทุ่มเททำอะไรอย่างหนึ่งในเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนหรือการหาความรู้ เพิ่มเติมหรือได้ไปอบรมได้ไปเข้าสัมมนาอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งก็จะนำประโยชน์มาให้กับคุณอย่างมากมายทีเดียวเพราะว่าดาวไปอยู่ในเรือนที่นำหน้าลัคนาของคุณนะ ส่วนข้อเสีย นะครับคือ ต้องระวังนะครับเพื่อน หรือมิตร นะฮะเพื่อนหรือมิตร นะครับในเรื่องของ คนที่จะมาเป็นเพื่อนเรา อยากจะมาเป็นมิตรเรานะครับดูให้ดีดูให้ถี่ถ้วนดูให้รอบคอบ พุธเป็นประเป็นนิดเนี่ยจะนำเรื่องจุกจิกยุ่งใจมาให้ก็ได้ นะครับถึงบอกไงว่าดาวไปอยู่กับดาวศุกร์เนี่ยมันเป็นคู่ธาตุน้ำแต่ไปอยู่กับราหูนี่มันเป็นคู่ศัตรู จึงแยกย่อยออกมาด้วยประการฉนี้แหละสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนั่น นะครับ นะ แต่นะครับการเงินการทองจะขยับดีขึ้น นะการเงินการทองจะขยับดีขึ้นมีโอกาสจะได้ลาภผลจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย นะครับนั่นก็คือชาวลัคนาราศี กุม นะครับข้อดีและข้อเสียที่ดาวพุธจะย้ายในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ นะย้ายไปร่วมกับดาวศุกร์มหาอุดแล้วก็ย้ายไปร่วมกับราหูคู่ศัตรูนะครับ ถัดจากนะครับลัคนา